รูปปั้นของโยฮัน วูฟกัง วอน เกอเท นักปราชญ์และนักประพันธ์เลืองชื่อของเยอรมนีที่ปรากฏให้เห็นตามสถานที่สาธารณะในเมืองต่างๆ เป็นเสมือนกระจกสะท้อนสังคมที่ให้ความสำคัญกับนักคิดนักปรัชญา เยอรมันเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการศึกษาเก่าแก่ของทวีปยุโรป หลายๆ อย่างที่เป็นพื้นฐานทางความคิดและวัฒนธรรมตามกรอบอารยธรรมตะวันตกก่อกำเนิดขึ้นที่นี่ วิวัฒนาการความสัมพันธ์ 150 ปีไทยเยอรมันกล่าวได้ว่าการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษามีบทบาทสำคัญมาโดยตลอด ชาวเยอรมันหลายคนสนใจใฝ่รู้เรื่องราวของประเทศไทย มหาวิทยาลัยเยอรมันหลายสถาบันถึงกับบรรจุวิชาไทยศึกษาเข้าไว้ในหลักสูตรการเรียนการสอน และที่มหาวิทยาลัยโยฮัน วูฟกัง เกอเต้แห่งนี้ที่นครแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ก็เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังของประเทศเยอรมนีที่มีการเรียนการสอนภาษาไทยและอีกทั้งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทย ภายใต้ภาควิชาไทยศึกษาครับ
Universitäten mit Südostasien-Programme,
ในบรรดามหาวิทยาลัยเยอรมัน 5 แห่งที่มีหลักสูตรปริญญาตรีและปริญญาโทสาขา
Bachelor- und Masterprogrammen, bieten vier auch Thai an.
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
Berlin,
มี 4 แห่งที่มีหลักสูตรไทย
Bonn,
ศึกษาคือที่เบอร์ลิน
Frankfurt, Hamburg und Passau.
บอน แฮมเบิร์ก และพา เซา
Wir hier in Frankfurt.
ความสนใจต่อวัฒนธรรมไทยของนักเรียนเยอรมันนั้นเป็นไปในแง่มุมหลากหลาย แต่ผู้ที่ลงเรียนวิชาไทยศึกษาส่วนใหญ่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนและเคยใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย
เมื่อ10 ปีก่อนเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน AFS ที่เชียงใหม่ แล้วกลับมาที่นี่ก็ ลืมภาษาไทยแล้วเสียดายซึ่ง ก็ตัดสินใจว่าจะมาเรียนใหม่ ที่มหาลัย แล้วกำลัง เขียน dissertation เรื่องศรีธนญชัยเปรียบเทียบกับตัวเยอรมันของเยอรมัน
แวดวงวิชาการมีส่วนสำคัญอย่างมากในการขยายผลต่อยอด เสริมสร้างความเข้าใจในความเป็นไทย ทั้งมิติของภาษาและวัฒนธรรม เห็นได้จากงานวิจัยหลายชิ้นที่ช่วยยกระดับความสัมพันธ์ไทยเยอรมัน
มีหลักสูตรปริญญาตรี4 ปี ก็หมายความว่านักศึกษา ก็เรียนไทยศึกษาในกรอบของ วิชา ภาษาและวัฒนธรรมของเอเชียอาคเนย์ ก็ถ้าเลือกไทยศึกษา ก็ต้องเรียนภาษาไทยเป็นภาษาแรก 3 ปีต้องเรียนเต็มที่เลย ปีที่ 4 ก็ต้องไปเรียน ภาษาและวัฒนธรรมไทยที่ประเทศไทย ก็หลังจบ ปริญญาตรีนักศึกษาก็มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับวัฒนธรรมวรรณคดี ประวัติศาสตร์หรือสังคมไทย ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างคล่องภาษาไทยด้วยซึ่งก็เป็นเงื่อนไขอันสำคัญเพื่อที่จะ เข้าเรียน ตามหลักสูตรปริญญาโท
ขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยเยอรมันก็เป็นที่นิยมของนักเรียนไทยในการเดินทางมาศึกษาต่อ เหตุผลเพราะความแข็งแรงของหลักสูตรด้านระเบียบวิธีวิจัยและให้ความสำคัญกับการลงมือปฏิบัติถึงแม้จะแตกต่างอย่างมากในเรื่องภาษาและวัฒนธรรมแต่นักเรียนไทยก็สามารถปรับตัวใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสะดวกสบาย
คนที่มาเรียนที่นี่จะต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคอันนี้อันแรกนะครับด่านแรกคือเรื่องภาษาเพราะว่าคนเนี่ยใช้ภาษากันเยอรมันเยอะนะครับถึงแม้ว่าเขาจะ พูดภาษาอังกฤษได้บ้างแต่ว่าเขาก็จะพูดเยอรมันเป็นหลักนะครับ แต่ว่าพอเรียนไปแล้วสัก6 เดือนหรือปีหนึ่งก็น่าจะโอเคนะครับ
สิ่งที่ได้จากประเทศเยอรมัน ก็คงจะเป็นความรู้ทางด้านการศึกษาที่เรียนมาเลยล่ะค่ะแต่นอกจากความรู้ทางด้านการศึกษาที่เรียนมาแล้วก็คงจะเป็น แนวคิดหลายๆอย่างของชาวเยอรมันนะคะที่ค่อนข้างชอบมากอย่างเช่นเรื่องการตรงต่อเวลาเรื่องประหยัด แล้วก็เรื่อง ความซื่อตรงในหน้าที่การงาน
ระบบการศึกษาการวิจัยการค้นคว้าทางวิชาการของเยอรมนีเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการเจริญสัมพันธ์ไทยเยอรมันมาตั้งแต่ยุคบุกเบิกสร้างชาติ ดังนั้นการแลกเปลี่ยนความรู้และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งระหว่างกันในหลายๆด้านย่อมจะก่อประโยชน์ในวันข้างหน้าในฐานะพันธมิตรที่แข็งแกร่งสู่ระดับนานาชาติที่จะก้าวร่วมไปด้วยกัน